อย่า เราดูว่าคนหญิง
ก่อนนี้ถ้าเที่ยงมัน เหลืองมันดับไปใช่ไหมเหลืองมันมืด
อ่าใช่เออเออ
ลำนี้
เอาลำนี้เลวกัน
โอ้ยมาไหมโอ้ย
บอกว่าลำนู้นไม่มีได้เดียว
โก้ปุ๋ยโอ้ยมาไหม
มามา
เชื่อหมดนะ
หน้าบินอยู่
มันลำลำลำนี้
บอกลำนี้ ลำนี้พี่จ่าเล้ง
มาเนี่ยลำนี้ลำนี้ อยาก
เว้ยพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิดอีกนะ
ที่มาเว้น นะ
หรือว่าเสียเสียเสียนั่นแหละโอ้ย มาลงมาลงมา
ดูเงี้ยคุณบอล
ไม่ไม่ถือบอลไม่ถือว่า โอ้ไม่โอ้ไม่ปาดหน้าเลยบอล บอลเอาปาดหน้าเลยเออ
เอาตัวแล้ว
อย่าอย่าขึ้นไปชนลำนู้นนะ
เอา
ถึงหมาลำนู้นคุยโบแล้วลำนี้บอกว่าลำนู้นไปลั่นคืนตัดนู้นลำนี้ไม่รู้ ลำนี้อยู่ลำเดียวลำ
ลำนี้กับลำนั้นนะไม่รู้ผมได้นักลูก เนี่ยผมเล็กเนี่ย
เห็นแล้วหนาวเลยนะ
แล้วนั้นเป็นลายเดียวก็พวกพระนั่นเลย
นี่
ไม่ใช่ลำนี้นะอีกลำนี้
ไม่ไม่อีกลำนึงอีกลำนู้นลำลงเลยนู้นคน
ให้เราคน
บางครั้งก็ต้องดูบนลงมาให้มันถึงเนี่ย
มาเก๋ให้เราไปเจ๊ก
ลำนี้
นี่ต้องเล่นได้โหดตัดไงยูต้องไปแก้ในกรมอ่ะ
ใช่เกมนี้ได้ไหม
ต้องดูว่าปรับไว้แบบไหนต้องต้องว่าปรับไจโรแบบไหนอะไจโรไว้ที่วิทยุหรือไจโรไว้ที่อะไร ต้องไปดูในคอมต้องดูตอนนี้ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยมายังเอามาไม่เอาผมตลอดเลย
เอา
วันนั้นยังเอาวันนั้นยังเอาคอมไม้เข้าเลยวันนั้นรู้เว้ยเอาคอมไม้เข้า
ไม่รู้อ่ะ บอกว่าวันก่อนนั้นมันเกิดครับเทวิทยุ
ปรับได้ไหมเดี๋ยวโปรจัดการเองอ่ะอันนี้
วันก่อนเกิดครับเทวิทยุไง
อันนี้อะไรเนี่ยไอ้คนที่เทปเทปใช่ไหมอันนี้เจ้าวัด ไป
ไม่ผมเด็กวัด
เด็กวัดเนี่ยเด็กวัดยืนอยู่นี่เด็กวัดทั้งนั้นเลยวันนี้
โน่นเทพโน่นเทพ
นั่นเทพของแท้แล้วนั่นนะ
เออเทพ
เทพยังไล่รถไปได้เลยเมื่อกี้อ่ะบินบินรถกูไปดีกว่าวะ แต่ถ้ามันบินแบบนี้กูไปดีกว่า บินไปยุดจอดอยู่หน้ารถก็เลย
นี่แหละเทพนี่วันนั้นเทพอย่างแรงเลยนี่โชว์เขาอีกนะ นี่ปล่อยมือ
ตกสามลำมันวันนั้น
เนี่ย โอ้ปุ๋ยนี่อย่างไรเลยเราแล้วเราดูไม่จะเอาแล้วก็ปุ๋ยหอดโอ้ย
เออมัน มันหนึบข้อคอ
ว่างเอา
แรงมันหนึบ
ยิ่งสายอ่ะ
ถ้าไม่เข้าในนี่มันไม่มีปัญหามันทำไม่ถูกเลยเข้าในเลยนะ
สายพาน
เออบอก
ไม่มัน
มาทีแรกมันจะอยู่หลังคาใช่ไหม
ยุ่นเคยเจอแล้ว สรุปสรุปแล้วผัดประมาณชุนกับผัดในนั้นแล้วทีนึง
การฮอมัน ฮอมันเสียอาการเลย
บอกแกอยู่หลังคาใช่ไหม
เออ
ซึ่งทีนี้ ปุ๋ยแหลงทิ้งเห็นไหม
อ่าแล้วก็ปล่อยจุ๊บลงมาเลย
เออบอกแหลงถึงทีนี้มันที่กามัวเรานี่รถกันแหลง
ไม่กดโจ๊กเลยว่าวันนั้น
ปล่อยลงมาเลย
เออเออจบ กันตายคนเยอะแล้วนะ
เยอะเยอะตอนนั้นนะ ตอนนั้นตกหมดเลย
กูซื้อมาเป็นไฮโวลต์ได้ยังเนี่ย
มันไม่ได้นอนด้วย
ไม่ไม่เป็นไรวุฒิ
โอ้กันตายเลยนะโอ้หลอกเลย
ไม่ไงนี่ เสียบไหมเสียบไหมไหม
ก็อย่าเลี้ยงนะ
ไม่ไม่ไม่พอเดี๋ยวโชว์ตรงนี้ เดี๋ยวโชว์อาร์มนั่น เดี๋ยวโชว์อาร์มเดี๋ยวโชว์อาร์ม
เสียบไหม ดูไม่ทันเลย
เฮ้ย
การ
สุดยอดแล้ว
เสร็จกลับแล้วนี่ไม่ใช่มาบินนี่วันนี้ติดงาน
ดู
เพิ่งออกไป
โหดเป็นโหดดุ
ไอ้บอลที่มาเลยบอล คือทำไมนี่มันเดียวเดียวอย่างเงี้ยนะ
มันเวลาดึงเงิน
โหดดุแล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อืมเอาอืม
ของผมกี่บาทอะ
สองร้อย
ฮะ
อย่างงี้ว่า
สองร้อยอะ
ไม่ถ้า
ร้อยเก้าสิบเก้าพอไหม
เบส
เสียบไหม
เบสก็ร้อยยี่แล้วไอ้นี่อีกร้อยอ่าร้อยเจ็ดสิบแฟนตัวนี้
ไอ้ร้อยสิบ
ร้อยยี่ร้อยเจ็ดสิบสามร้อยแล้ว
อุ้ย
แล้วสามร้อยแล้วสองร้อยเก้าสองร้อยเก้าแล้วสองร้อยเก้าแล้ว
ฉันแล้วไปเลี้ยไปเลี้ยตำรวจมา
ลากลากไว้ดีอ่ะ
สองร้อยเก้าแล้วอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ชื่อว่าเรา
เนี่ยเขายิบมาปากกาไม่นะ
สมัครคีกัน
ไม่แต่ว่าผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองนะ
เออเอาเอาเมียเอา
เราคืนเกียร์ให้ไฟเอววะนี่
พี่เอาเอาเมียอะไรแล้ววะ
เด็กเด็กเด็ก
ยอด
แต่ว่าของผมน่าจะเป็นเฉพาะ
ยอดยอด